รู้หรือไม่เราสามารถตรวจโปรไบโอติกได้ด้วย พวกภูมิแพ้อากาศ ภูมิแพ้อาหาร ผื่นคัน เผาผลาญบกพร่อง น้ำหนักเกิน เกิดได้จากความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ทั้งสิ้น ผลแลบบอกว่ามีความเสี่ยงเรื่องแพ้อาหารสูงได้เก้าไปเลย ใช่ไหมคะ หลาย ๆ อาการผิดปกติ และโรคเรื้อรังต่าง ๆ ทั้งหลอดเลือด หัวใจ อัลไซเมอร์ นอนไม่หลับ เบาหวาน ภูมิแพ้ตัวเอง ภูมิแพ้อากาศ ภูมิแพ้อาหาร ลำไส้แปรปรวน ขับถ่ายไม่ปกติ เผาผลาญบกพร่อง น้ำหนักเกิน เกิดได้จากความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ทั้งสิ้น เพราะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเซลล์ในร่างกายของเราเป็นเซลล์จุลินทรีย์ โดยจุลินทรีย์ส่วนมากอาศัยอยู่ในลำไส้ นี่คือสาเหตุว่าทำไมสุขภาพลำไส้และความสมดุลของจุลินทรีย์ถึงสำคัญมากๆ เมื่อจุลินทรีย์ไม่สมดุล คือมีตัวไม่ดีเยอะเกินไป ตัวดีน้อยเกินไป จะส่งผลให้ระบบต่างๆทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ หรือเป็นจุดเริ่มต้นของอาการผิดปกติในร่างกาย และสามารถพัฒนาไปเป็นอาการเจ็บป่วยได้ การตรวจจุลินทรีย์จะบอกได้ว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราสมดุลไหม จุลินทรีย์ไม่ดีตัวไหนมากไป จุลินทรีย์ตัวดีหรือโปรไบโอติกส์ตัวไหนน้อยเกินไป และส่งผลต่อสุขภาพของเรายังไงค่ะ มาเริ่มตรวจกันเลย ชุดตรวจจะมาเป็นแบบนี้ค่ะ ในกล่องจะมีขวดจิ๋วเอาไว้ใส่ของกลาง <laughs> หรืออุจจาระของเราเพื่อนำไปตรวจนั่นเอง ที่เหลือก็เป็นอุปกรณ์ ซองสำหรับส่งไปแลบและเอกสารค่ะ วิธีก็ง่ายมากเลย แค่สอดกระดาษที่เขาให้มาไปที่ฝาชักโครก จากนั้นก็ทำธุระและใช้ก้านป้ายอุจจาระของเราใส่ขวดจิ๋วเขามีวิธีให้ดูง่ายค่ะ ทีนี้เราก็ส่งไปให้ Biomed ที่ไทย และเขาจะส่งไปที่แลบในฮ่องกง ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ พอได้ผลแลบแล้ว เขาจะส่งมาให้เราในอีเมล จากนั้นเราจะได้consult คุณหมอค่ะ คุณหมอก็จะอธิบาย report ให้ฟัง เราสงสัยตรงไหนถามได้หมด ผลที่ได้ออกมาจะเป็นจำนวน core bacteria หก ตัว harmful bacteria ห้า ตัว probiotics สิบสอง สายพันธุ์ ที่เป็นตัวบ่งชี้ถึงความเสี่ยงที่เราจะเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ภูมิแพ้อาหาร โรคผิวหนัง ภูมิแพ้อากาศ โรคอ้วน เผาผลาญบกพร่อง เบาหวานประเภทที่สอง มะเร็งลำไส้ นอนไม่หลับ อารมณ์แปรปรวน และภูมิแพ้ตัวเองค่ะ ต่อมาจะเป็น section ที่ลงลึกถึงความสมดุล และความเสี่ยงของแต่ละด้านค่ะ มี Allergy and Asthma พวกภูมิแพ้อากาศ ภูมิแพ้อาหาร ผื่นคัน Obesity and Metabolic Syndrome อาการต่างๆ ที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญ โรคอ้วน ไขมันสะสมช่องท้อง Intestinal Disease ความเสี่ยงเกี่ยวกับลำไส้เล็ก เช่นเรื่องท้องผูก ท้องเสีย ภูมิคุ้มกันบกพร่อง และ mental health นอนหลับยาก ความเครียด เพราะพวกนี้เกี่ยวข้องกับความสมดุลของจุลินทรีย์ลำไส้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างนี้เป็น section allergy and asthma หรือพวกภูมิแพ้อาหาร ภูมิแพ้อากาศ โรคผิวหนังต่างๆ ผลแลบบอกว่ามีความเสี่ยงเรื่องแพ้อาหารสูงได้เก้าไปเลย คือในลำไส้หวานมีทั้ง core bacteria และ probiotics ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภูมิแพ้อาหารน้อยเกินไป มีที่ได้มาตรฐานอยู่ตัวเดียว หรืออย่างอันนี้เป็นเรื่องภูมิแพ้อากาศ ความเสี่ยงหวานได้แค่ สาม ค่อนข้างต่ำ โอกาสที่จะแพ้อากาศมีน้อยนั่นเอง พอลงมาดูที่ probiotics ก็จะเห็นว่าส่วนมากหวานมีจุลินทรีย์ในปริมาณที่พอดีได้เขียว สี่ ตัว มี สอง ตัวที่ได้น้อยนิดหน่อยค่ะ หรืออย่าง obesity และ metabolic syndrome ก็จะแบ่งออกมา สี่ ความเสี่ยงค่ะ ความเสี่ยงของหวานที่จะเป็นโรคอ้วนหรือน้ำหนักเกินอยู่ที่ หก ค่ะ แต่ความเสี่ยงที่ระบบเผาผลาญจะบกพร่องมีแค่ สอง ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานประเภทที่ สอง และ excessive lipopolysaccharide มีแค่ สี่ ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็จะอธิบายลึกลงไปเหมือนเมื่อกี้ค่ะ รายงานที่ได้มาจะละเอียดมากเลย พอเรา consult กับคุณหมอเสร็จ คุณหมอก็จะดีไซน์และสั่งโปรไบโอติกส์ที่เหมาะกับสิ่งที่เราขาด และส่งมาที่บ้านภายใน สอง อาทิตย์ค่ะ แล้วนี่คือ moment แกะกล่อง คือหรูหราดูดีมาก เขาจัดมาให้เลย สาม เดือน แต่ละวันจะกินไม่เหมือนกันค่ะ ของหวานมี สี่ ตัวนี้ สายพันธุ์ของโปรไบโอติกส์ในแต่ละซองจะต่างกัน อย่างอันนี้สีเขียว strain จะเป็น เอ ที เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ซี เหมือนเป็นโค้ดของอันนี้ค่ะ ส่วนสีแดงจะเป็น จี ที เอ็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง อาร์ ค่ะ คือประจวบเหมาะมาก คือช่วงที่หวานเริ่มทาน คือลำไส้หวานค่อนข้างแปรปรวน ท้องอืด มีแก๊ส และตดเหม็นค่ะ ไม่อยากบอกแต่ก็ต้องบอก <laughs> โอเค นั่นแหละ <laughs> พอกินไปก็รู้สึกว่าย่อยดีขึ้น แก๊สน้อยลง ท้องอืดน้อยลง ขับถ่ายดีขึ้น คือแบบก่อนหน้านี้จะมีอาการแบบท้องเสียบ้าง คิดว่าน่าจะเกิดจากอาการที่เครียดงานทำงานเยอะค่ะ ได้อันนี้มาช่วยพอดีเลย อ๋อใช่ค่ะ แล้วก็แก๊สน้อยลง ผายลมน้อยลง แล้วก็กลิ่นเหม็นน้อยลงค่ะ โอเคพอตอนนี้เริ่มเขินแล้ว แพ็กเกจที่หวานตรวจเป็นแบบ personalized ของ Biomed ราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ก็คือละเอียดครบทุกด้านไปเลย แต่ว่าถ้าอยากรู้แค่บางเรื่อง สามารถเลือกเป็นแบบ semi personalized ได้ จะมี สี่ อย่างด้วยกัน คือ allergy and skin care ตรวจเรื่องความเสี่ยงเกี่ยวกับภูมิแพ้อากาศ แพ้อาหาร ภูมิแพ้ผิวหนัง gut toxin เกี่ยวกับสารก่อมะเร็ง ท้องผูก ท้องเสีย ภูมิแพ้ตัวเอง colon care ความเสี่ยงเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้ทางเดินอาหาร และ metabolic balance ลงไปดูเรื่องระบบเผาผลาญ ไขมันสะสมช่องท้อง ไขมันพอกตับ ความพิเศษของ personalized คือได้ตรวจ สี่ อันของ semi personalized และเพิ่มเรื่องการนอนหลับ ความเครียดที่ semi ไม่มีเข้ามาด้วยค่ะ หรือถ้าอยากลองแบบพร้อมทานเลย จะแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ Biomed Pro แปดคูณสาม เป็น Probiotics ที่เขาพัฒนาสูตรมาจากการนำข้อมูลจุลินทรีย์ที่เคยตรวจของคนไทยมากว่า ยี่สิบ ปี เป็นสูตรที่เน้นไปที่ Probiotics สายพันธุ์ที่คนไทยมักขาด ทำให้เหมาะกับคนไทยโดยเฉพาะค่ะ Biomed เป็นผู้ให้บริการ Complete Solution สำหรับการดูแลสุขภาพจากระดับจุลินทรีย์ ก่อตั้งโดยนักวิทยาศาสตร์และหมอ เชี่ยวชาญด้านพันธุศาสตร์และชีวสารสนเทศ เป็นผู้ถอดรหัสพันธุกรรม SARS โคโรนาไวรัสได้สำเร็จ มีชื่อเสียงระดับโลก และยังมีฮ่องกง Science Park ซึ่งเป็นของรัฐบาลฮ่องกง เป็นผู้ถือหุ้นอีกด้วยฮ่องกง Science Park เป็นศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์ที่ล้ำหน้าที่สุดแห่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นสามารถเชื่อถือได้ค่ะอาจบรีวิวการตรวจจุลินทรีย์และการทาน Personalized Probiotics เพียงเท่านี้ค่ะ ใครชอบรีวิวแบบนี้หรือความรู้สุขภาพ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่โอกาสหน้าที่ Vegan Calendar ที่ที่จะทำให้คุณกินวีแกนอย่างสนุกและสุขภาพดีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย